ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อัปเดตเรื่องคุณพ่อหน่อยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคค่ะ ก็อย่างวันนี้ก็พาคุณพ่อมาด้วย ก็นางเพิ่งกลับมาจากเพิ่งกลับมาจากพัทยาค่ะ ก็ไปพักผ่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยช่วงคือเดือนที่ผ่านมาคือหนูไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปขอไปอยู่กับเพื่อนละกันเพราะว่าอยู่ถ้าเขาอยู่กรุงเทพเขาก็จะอยู่คนเดียว ก็เลยเพิ่งกลับมาแล้วก็พามาด้วยค่ะ ก็อาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ตอนนี้ก็โอเคอะค่ะ
คุณหมอว่าไงบ้างคะตอนนี้
ล่าสุดที่ไปอัปเดตอาการมาเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะคะ คุณหมอบอกก็ตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างโอเคยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็หลังจากที่ได้รับการรักษามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกอย่างปกติอยู่ แต่หลังๆเนี่ยคุณพ่อมีเจ็บแบบเจ็บคุณพ่อเคยผ่าตัดไส้เลื่อนมาก่อนไงแล้วก็แต่ว่าหลายปีแล้วนะน่าจะเป็น10ปีแล้วอะค่ะ แล้วตอนเนี้ยหลังๆเริ่มกลับมาเจ็บแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เจ็บแบบเป็นพักๆเวลาท่านเดินเยอะๆอะไรเงี้ยท่านจะรู้สึกก็เลยไม่ค่อยจะให้เดินมากเท่าไหร่
กำลังใจดีไหมคะ
ก็ เราก็คุยกันตลอดนะคะ ต่อให้เขาอยู่พัทยาอะไรเงี้ยเราก็คุยแล้วก็แบบมาทำงานเราก็จะส่งรูปให้เขาบางทีแม่ก็จะอัดวิดีโอเวลาเราทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เขาดูตลอดก็ดีที่คือเขาไปอยู่นู้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ค่อนข้างหายห่วงไม่ได้เป็นห่วงมาก แล้วก็มีเพื่อนมีอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนเราตอนนี้เป็นไงบ้างที่มีเนื้องอกอะไร
ก็จริงๆแล้วว่าหนูอะต้องไปตรวจ
อืม
ตั้งแต่เนี่ยช่วงเดือนมีนาแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเนี่ยจะมารีบมาอัปเดต แล้วก็จะต้องอีกอย่างนึงก็คือต้องไปเช็ค ผลเลือดฮอร์โมนอะไรเงี้ยต้องไปเจาะอีกรอบนึงหลังจากที่เจาะมาก่อนหน้านี้6เดือนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าฮอร์โมนหนูแบบว่ามีความผิดปกติในเรื่องของความเครียดแล้วก็ฮอร์โมนไทรอยด์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ทานวิตามินทานตัวที่รักษามา6เดือน แล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องไปเจาะเลือดพร้อมๆกัน
แล้วคุณหมอบอกว่าไงไหมคะทำยังไงถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยรักษาหรืออะไรยังไง
คือจริงๆแล้วยังคุณหมอบอกว่ายังไม่เรียกว่าเป็นโรคด้วยซ้ำอะค่ะอันนี้คือกำลังจะเป็นซึ่ง
อา
ยังไม่ได้เป็นโรคหนูว่าขึ้นมา10 โลได้อะแต่ว่าตอนนี้น้ำหนักลงมาเท่าเดิมแล้ว
เออ เออๆ เออ
แต่ก็คุณหมอก็บอกว่า คือมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สำหรับฮอร์โมนตัวนี้คือจากอ้วนเราอาจจะมีโอกาสที่จะสวิงไปเป็นแบบผอมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็ต้องไปตรวจก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจาะเลือดแล้วก็ดูฮอร์โมนทั้งหมดในร่างกายว่าตัวนี้โอเคไหมหรือมันมีตัวอื่นที่มันอะไรไม่ดียังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
หลาย คนก็มองว่าเราดูผอมแบบซูบลงเลยหน้ากรอบอะไรมันเป็นเพราะที่เราเป็นหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือก่อนหน้าเนี้ยที่หลายๆคนเห็นหนูอ้วนอะคือเพราะหนูเครียดด้วยนะ เครียดแล้วก็ออกกำลังเยอะมากแต่มันไม่ลงแล้วเราก็สะสมความเครียดแล้วบวกกับละครดราม่าที่เราเล่นหลังๆจะมีแต่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายๆอย่างรวมกันแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ได้เครียดนะที่ผอมลงแล้วไม่ได้เครียดค่ะเป็นเพราะ
อ๋อ น้ำหนักลง
ประมาณ 8-9 โลได้ค่ะ
โอ
จริงๆกลับ้มาเท่าเดิมตอนก่อนอ้วนนะ แล้ว
อ๋อ
ลงคือเราไม่ได้งดอาหารด้วยค่ะเรากินปกติคือหนูกินแบบค่อนข้างปล่อยตัวด้วยซ้ำแป้งหรือน้ำตาลหรือเรากินให้มันมีแบบ มีบ้างอะไม่ใช่ว่าหายว่างดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่ก็จะเตือนกลัวว่ามันจะโทรมอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆ
ใช่ก็หนูก็ออกกำลังกายพยายามออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆมีถามไหมแฟนๆแฟนคลับอะไรเออ
ถ้าแฟนคลับจริงๆจะเจอกันเรื่อยๆอุ๊ยขอโทษค่ะจะเจอกันเรื่อยๆก็จริงๆก็จะอัปเดตกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากหรอกเราก็จะแบบเออไม่ต้องเป็นห่วงเราโอเคเราแบบทำงานไหวบางทีถ่ายรูปแบบช่วยดูมุมด้วยนะอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่พอผอมลงแล้วเขาก็โอเคนะเขาบอกว่าพอแล้ว
ก่อนหน้านี้กี่กิโลนะที่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราเท่าเดิม
62ค่ะถ้าพีกสุดอะ62แล้วลงมาตอนเนี้ยหนูอยู่ประมาณ52 53ประมาณเนี้ยค่ะบวกลบแล้วแต่อาหารการกินแต่ละวัน
อ๋อ
อืม
ก็คือเราไม่ได้ลดไม่ได้อะไรเลย
อะไรนะคะ
เราไม่ได้ลดเราไม่ได้อะไรมันผอมลงเอง
คือถามว่าตั้งใจลดน้ำหนักไหมตั้งใจเราอยากได้ให้เท่าเดิมแต่ว่าวิธีการลดคือเราไม่ได้กินยาลดความอ้วนอันเนี้ยแน่นอนแล้วก็เราไม่ได้แบบ หายแบบไม่กินอะไรเลยทั้งวันกินแต่น้ำเปล่าอันเนี้ยไม่ได้ค่ะไม่ใช่ก็เป็นการลดแบบถูกวิธีแล้วก็อย่างที่บอกพอเราไปเจาะเลือดรักษาเรารู้ว่า อะไรมันผิดตรงไหนอะคุณหมอเขาก็ให้ตัวยารักษาให้วิตามินที่แบบสกัดมาจากธรรมชาติคุณหมอจะไม่ให้เป็นสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้มากินแบบถูกจุด มันก็เลยเนี่ยอย่างที่บอกคือมันได้ผลจริงๆอะซึ่งหนูรักษามา5-6เดือนเองอะค่ะอืม
อ๋อ ก็ต้องพบคุณหมอบ่อยๆหรือเปล่าคะ
ก่อนหน้าเนี้ยช่วงที่ไปเดือนประมาณ4เดือนแรกอะจะไปค่อนข้างบ่อยค่ะ2อาทิตย์ไปครั้งแล้วก็ด้วยความที่อาชีพเราอะมันไม่สามารถที่จะแบบใช้เวลาในการลดน้ำหนักได้นานมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ ทั้งกินทั้งฉีดอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้หนูก็จะมีฉีดตัววิตามินที่กินเข้าไปอะค่ะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ก็ต้องเอาทุกทางแต่ว่าบอกคุณหมออย่างผู้จัดการหนูก็จะไปพบคุณหมอด้วยคุณหมอบอกว่าบอกคุณหมอว่า อะไรที่มันเป็นสารเคมีหรือเป็นยาลดความอ้วนน่ะไม่เอาเพราะว่าเราไม่ต้องการเอฟเฟกต์หลังจากที่มันผอมแล้วอะไรเงี้ยมันคือมันผอมไวก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเราต้องมานั่งรักษาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลำบากเพราะฉะนั้นเอาที่ปลอดภัยแล้วก็ มีเวลาให้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่านานมากอะไรเงี้ยก็แต่ก็อย่างเนี้ยค่ะตอนเนี้ยค่อนข้าง happy กับน้ำหนักแล้วอืม
จะมีลงไปกว่านี้ไหมครับน้ำหนัก
หลายๆคนบอกว่าพอแล้วไม่อยากให้ลงคือหนูอะไม่หนูกินปกตินะทุกวันนี้พิซซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูกินได้ตามใจมากแต่ว่าก็รู้ limit อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เราก็ไม่ได้ตั้งใจลดแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังมีทานยาอย่างต่อเนื่องอยู่อะค่ะก็เดี๋ยวเนี่ยหลังจากที่ไปเจาะเลือดแล้วฟังผลอะไรแล้วอะก็ดูว่าเราจะต้องกินยาต่อไหมหรือว่าจะต้องปรับยาหรือยังไง
พูดถึงงานอีเวนต์หน่อยช่วงนี้รับงานอีเวนต์ต่างจังหวัดบ่อยด้วย
ใช่ค่ะเหมือน อาจจะคือ อาจจะเป็นช่วงเดือนนี้มั้งคะช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แค่หนูนะหนูว่าเห็นหลายๆคนก็ไปกันเยอะ
หลายคนจะมองว่าเฮ้ยแบบทำไมไม่ค่อยเห็นละครแซมเลยช่วงนี้แบบไปรับงานอีเวนต์อย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ จริงๆแล้วอะคือหนูอะถ่ายละครอยู่ตลอดนะคะตอนนี้ก็มีถ่ายวิหคหลงลมค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอะมันมีกระแสข่าวที่เสน่หามายาจะ on แต่ก็ยังไม่ได้ on น่าจะไม่แน่ใจว่าล็อตหน้าหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีถ่ายเพิ่มแต่ปิดกล้องไปแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะที่รอ on แน่ๆน่าจะมีเสน่หามายาก่อนแล้วก็ต่อด้วยวิหคหลงลมแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยว week เนี้ยจะเปิดกล้องราชนาวีที่รัก อีกค่ะ
แฟนคลับก็ติดตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยรอติดตาม
ใช่จริงๆแฟนคลับก็จะรู้หนูก็จะอัปเดตว่าเวลาไปกองอะไรเราก็จะลง Instagram ว่าเออถ่ายละครนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึงหลายคนบอกว่าอีเวนต์ต่างจังหวัดจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าถึงรับต่างจังหวัด
หมายถึงยังไงนะคะ
ได้เงินดีกว่าค่าตัวดีกว่า
อ๋อ ไม่นะจริงๆแล้วเราคือยึดหลักที่ว่าอะไร confirm ก่อนเราก็ไปให้อันนั้นเราไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับค่าตัวหรืออะไรค่ะแต่ส่วนมากคือด้วยความที่ละครช่อง7มั้งมันส่วนมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละก็จะส่วนมากจะไปที่ต่างจังหวัดมากกว่า
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ